กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใจดีกสิพา ไปเบิ่งแนวทางของแม่นงพี่น้อง แม่นงเนาะครับเนาะ หรือว่ายายนง นะครับเนาะ สูตรเก่าสูตรเดิมเราพี่น้อง นะครับสิพาไปเบิ่งแนวทางของเรานะครับเนาะ แนวทางของเรา สิเอามาฝากพี่ตอนน้อง สิสวยสดงดงามบ่พี่น้องในงวดวันที่1กรกฎาคม2566เนาะพี่น้องเนาะแม่นงเพิ่นเนี่ย เพิ่นมีสูตรเด็ดพี่น้อง งวดที่แล้วเข้าพี่น้องงวดที่แล้วเข้าเรียกวิ่งพี่น้องจับคู่รุดพี่น้องเราว่า จับคู่แต่ตัดออกตัวเก่ากะ คือสิบ่มีไผเอา คือสิบ่มีไผคิดว่ามันสิออกตัวเก่าเพิ่นเลยตัดออกเพิ่นก็เอา71 73 74พี่น้อง นะครับ เอามา เป็นตัวเด่นเพิ่นไป ให้หมู่ให้พวกให้พี่ให้น้อง เขาไปซื้อหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้องแล้วก็พลาดกระลุดพี่น้องบ่เป็นหยังแต่ว่าเก็ดเข่าพี่น้องอ่ะ ก็ไปเบิ่งไปชมแนวทางของเพิ่นนะครับเนาะแนวทางของเพิ่น เพิ่นสิมีดีเอามาฝากพี่ตอนน้องทางช่องบ่พี่น้องเอ้างวดวันที่1พี่น้องเขียนวันที่1ก่อน วันที่1กรกฎาคมพี่น้องกค2566พี่น้องแม่นงเด้อ แม่นง แม่นง เลขสูตร สูตรเล่านี่ เป็นที่ยอมรับของไทบ้านอยู่ได้พี่น้อง สูตรเล่านี่เป็นที่ยอมรับของหมู่ของพวก หรือว่าของพี่ของน้องอยู่เลย สูตรเล่านี่ แต่ว่าผู้ใดกระถาเล่าเด้อแถวบ้านก็ได้ ผู้ใดกระถาสูตรเล่า แนวทางเล่าอยู่เด้อล่ะ ว่าสิมีแนวทาง จังใดพี่น้องนะครับแนวทางของ แม่นง นะครับ แนวทางของเพิ่นก็ได้ ผู้ใดกระถาอยู่เด้ ผู้ใดก็เบิ่งอยู่เด้ มาพี่น้อง นะไปเบิ่งกันพี่น้องแนวทางของเรา มีหยังแหน่มาฝากพี่ตอนน้อง เอาวิ่งหยังพี่น้องเอาไปเบิ่งกัน บน เบิ้งบนว่าพี่น้องวิ่งบน วิ่งบนเป็นบนได้พี่น้องล่างเป็นล่างของเรา วิ่งบน วิ่งบนยังพี่น้อง วิ่งบนไปที่1นะครับ จับคู่ให้มีหนึ่งอย่างแน่พี่น้องไปเบิ้งไปชมกันพี่น้องนะครับ มีหนึ่งอย่างแน่พี่น้องนะครับนะ มี1 0อันนี้เป็นเลขสูตรพี่น้อง1 3สูตรเราเนี่ยเป็นแต่มายากมายากเลยกับพี่น้อง เป็นแต่มายากอีหลี แต่ว่า มันเป็นสูตรละว่านะมันเป็นสูตรมันจำเป็นก็ต้องเอาว่าท่าน มันเป็นสูตรพี่น้อง จังไดก็จำเป็นก็ต้องเอาพี่น้องมันเป็นสูตรนะครับ มันจะว่าจังไดก็สร้างเพราะว่ามันได้เฮ็ดมาเป็นแบบนี้มันก็ต้องได้สูตรแบบนี้พี่น้อง นะครับ เพราะว่าเลขสูตร มันจับมันเฮ็ดสูตรได้แบบนี้มันก็ต้องเอาแบบนี้พี่น้อง นะครับ นี่เป็นเลขสูตรของ แม่นงเนาะพี่น้องแต่ว่าเลขสูตรเราเนี่ยเป็นตะออกยากออกยากพี่น้องนะครับ เนี่ย1013เนี่ยครับ1013เนี่ย เป็นตะออกยากอีหลี พี่น้อง ออกยาก1415ก็ยังพอทนพี่น้องแต่ว่าเราว่ามันเป็นสูตรมาแบบนี้เดินแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้พี่น้องเอาก็ตามเล่านั่นแหละพี่น้องนะครับก็ตามเล่าพี่น้อง เราว่าแบบใดก็ตามเราแล้วก็ฝากเป็นคลิปแรกนะพี่น้องเนาะเป็นฝากเป็นคลิปแรกได้พี่น้องนะ ค่อยติดตามเราก็แล้วกันพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องเอามาเบิ่งวิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่างคือหยังพี่น้องมาเบิ่งไปพร้อมกัน วิ่งล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างศูนย์ วิ่งล่างศูนย์พี่น้อง เลขวิ่งล่างเราวิ่งศูนย์พี่น้อง มาเบิ่งเราสิจับคู่ให้ศูนย์หยังพี่น้องมาเบิ่งไปน้ำกันอันนี้เป็นแนวทางของเราเด้อพี่น้องเด้อ ผิดถือเข่ารุดบ่ว่ากันพี่น้องนะมันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ พิจารณา เบิ่งเอาพี่น้องนะครับมันมีศูนย์หยังแน่พี่น้องเอา แนวทางของเราเนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องผิดถือรุดบ่ว่ากันเนาะ เนี่ยเป็นแนวทางของเราศูนย์ 2 0 5 0 7 0 8พี่น้อง นี่แหละครับเป็นแนวทางของ แม่นุ่ง นะครับ พี่น้องครับ เลขมัดใจ เลขเด็ดนะครับ มีอยู่ในนี่พี่น้องฟันธง ฟันธงมีอยู่ในนี่พี่น้อง นะครับเป็นเลขของ แม่นุ่ง ฟันธงให้บนล่างพี่น้อง นะครับจักสีจังไดจักสีแม่นบ่แม่นคิวบ่คิวให้พี่น้องไปเบิ่งพิจารณานะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางเราฟันธงให้นะครับเนาะเลขล่าง นะครับเลขล่างฟันธงไปที่ มั่นใจที่สุดพี่น้อง มั่นใจได้เด้อเลขมั่นใจเราเป็นได้แค่07วงกลมให้พร้อมพี่น้อง เลขบนมั่นใจที่สุดตัวที่มันบ่เคยออกพี่น้อง มั่นใจที่สุดตัวที่ไม่เคยออกพี่น้อง13กับ07เบิ่งสูตรแม่นงไว้พี่น้องนะสูตรเด็กเราเบิ่งไว้พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนะเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีแนวทาง มีกำลังใจ หาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องครับนะครับนี่แหละครับคือแนวทาง ของ แม่นง นะครับเนาะเอาฝากติดตามไว้น้ำในกันแล้วกันพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใจดีน้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอของแม่นงไว้เพื่อพี่น้องจะเอาไว้เป็นหลักฐานพยานงวดต่อไปเนาะว่าแนวทางของเราสิพิสูจน์ให้ FC เห็นบ่ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอเพิ่นไว้เด้อเอาไว้เบิ่งงวดต่อไปงวดนี้ ถ้าบ่มัก ก็บ่จัด ขัดกะผ่านพี่น้องบ่ว่ากันอันนี้เป็นแนวทางของเรามันมีเขามีหลุดบ่ว่ากันพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอแล้วพี่น้องขออย่างเดียวพี่น้องเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์พ่อใจดีได้พี่น้องเด้อพี่น้องก็บ่ใจจิตใจดำดอก พี่น้องให้แต่ความสุขพ่อใจดีมาตลอดนะครับนะบ่มี FC บ่มีพี่น้องพ่อใจดีบ่ยืนหยัดได้เท่าปานนี้ พ่อใจดีก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆครับที่ดูแลช่วยเหลือพ่อใจดีมาตลอดเนาะ เอาความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้พี่ให้น้อง FC มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ และสำหรับ FC พ่อใจดีทั้งใหม่และเก่าครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ